คนทุกท่านค่ะ เย้ คืนนี้หมอแจนมาไลฟ์สดนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยมาเลยค่ะนะคะ มาเป็นกำลังใจให้หมอแจน เราจะมาดูกันว่าถ้าเขาคนนั้นได้ติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ ถ้าเขากลับมา ถ้าเขากลับมานะคะ ถ้าเขากับคุณได้กลับมาติดต่อกัน ความสัมพันธ์นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ที่จะไปต่อในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์จะไปต่อแบบไหน ขอดู energy นะคะ คลิปนี้เป็น energy random นะคะ ถ้าเขากับคุณได้กลับมาติดต่อกัน ความสัมพันธ์จะไปต่อแบบไหน ขอดูพลังงานล่วงหน้านะคะ ของคุณกับเขานะคะ สำหรับคนที่นะคะ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ขอดู energy ถ้าเขากับคุณได้กลับมาติดต่อกัน เหตุการณ์จะไปต่อแบบไหนคะ ขอดูพลังงานในอนาคตเลยนะคะ ก็บอกว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อแบบไหน มีความสวีท มีความหวาน มีความโรแมนติกในการพูดคุยนะคะ แต่ตอนแรกเขาอาจจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณนะคะ อาจจะยังไม่ได้บอกความในใจทั้งหมดที่เขามีนะคะ ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีต่อคุณมากกว่าที่เขาสื่อสารออกมาเป็นคำพูดนะคะ เป็นคนดีขึ้นนะคะ เขาบอกว่าจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้นและเรียนรู้ เรียนรู้เพื่อจะเป็นคนที่ดี จริงๆถ้าถามว่าถ้าเขากลับมาแล้วความสัมพันธ์จะไปทางไหน ความรู้สึกที่มีในใจนะคะของเขาอ่ะมันมากนะ แต่เขาเป็นคนที่พูด สมมุติว่ารู้สึกสัก101อย่างเงี้ยนะคะ พูดแค่ประมาณ10อ่ะ พูดประมาณ10นะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงดังหรือเปล่า เดี๋ยวอัดไปแล้วไม่ดัง ก็จะทำให้เสียเวลานะคะ ทักทายหมอแจนได้นะคะที่รักเพื่อนๆ ชัดเจนไหมเอ่ย ที่รักเพื่อนๆ โอเค ชัดเจนอยู่นะ เสียงเพลงดังเกินไปไหมอ่ะ เมื่อกี้เนี้ย ใครคอมเมนต์บอกหมอหน่อย สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ หัวข้อเรานะคะ ถ้าเขากลับมานะ เพลงดังไหมเมื่อกี้เนี่ย เปิดเพลงหรือไม่เปิดเพลงดี ใครช่วยคอมเมนต์บอกหมอหน่อย บอกหมอเอาเพลง หมอเอาเพลงด้วย หรือหมอไม่ต้องเอาเพลง <laughs> นะคะ เอาใจสุดฤทธิ์เลย เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ ทักทายกันได้นะคะ เวลาที่ไลฟ์สดนะคะ เราจะพูดนอกเรื่องบ้างนะคะ เวลาที่ใครเข้ามาชมหลังจากที่ไลฟ์สดไปแล้ว เอาเพลงโอเค โอเคได้จ้ะที่รักนะ หวัดดีค่ะ เห็นน้องนิกมาแวบ
ได้จ้ะที่รักนะหวัดดีค่ะ
ๆ โอเคได้ เดี๋ยวหมอจะออกจากนี้ก่อน เอาเพลงนะ โอเค จะได้รู้สึกผ่อนคลาย อ่ะ โอเค เอาเพลงนะคะ ไปต่อ ความสัมพันธ์จะไปต่อแบบไหน ความรู้สึก มีความรู้สึกกับคุณเยอะ แต่การพูด การเจรจา หรืออะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะต้องเข้าใจว่าคนคนนี้ มีความโรแมนติกอยู่ในใจนะคะ แต่ทำไมคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอะไรที่แบบหวานๆ ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลที่พูดน่ะ ที่คิดนะคะ ไม่ค่อยแสดงออก หรือไม่ชอบพูด เก็บไว้ในใจ มีพลังงานของราศีพฤษภ แสดงว่าคนนี้ อาจจะเป็นคนที่แบบ ทำไมคะ ต้องกลับมาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็นะ ทำตัวเพื่อตัวเขาเองอะ ทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ อาจจะไม่ถึงขนาดแบบ ถือศีล 227 ข้อ ไม่ขนาดนั้นนะคะ แบบศีล 5 ข้อ หรือศีลข้อ 3 นี่แบบว่า โอเค จะเป็นคนดีขึ้น พยายามปรับปรุงตัวเองเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ก็บอกว่าแต่ก็ต้องใช้เวลานะ นะคะ เขาพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อทำไมคะ เพื่อให้ความรักเนี่ยนะ เพื่อให้ความรักคงอยู่ พร้อมจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อให้ความรักหรือความสัมพันธ์เนี้ย พัฒนาไปได้ในอนาคตเรื่อยๆนะคะ และเขารู้สึกเหมือนว่า หมอขอจัดใหม่นะ เขาบอกว่าเขานะคะ เหมือนจะเปิดเรื่องความสัมพันธ์นะคะ โชว์ตัว พาคุณไปแนะนำนะคะ อาจจะทำตามประเพณีก็ได้นะคะ ถ้าไพ่พระมาคือเรียนรู้ที่จะเป็นคนดี เรียนรู้ที่จะทำอะไรที่มันถูกต้องตามวัฒนธรรมประเพณีนะคะ เพราะไพ่พระสังฆราชนี่คือน่าจะเข้าตามตอกออกตามประตูนะคะ มีสิทธิ์ที่ทำไมคะ จะได้แต่งงานนะ เพราะว่า Wheel of Fortune กับไพ่พระนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือการตัดสินใจที่ อันนี้มันเหมือนแบบการแต่งงาน การประกาศให้โลกรู้ การพาไปเปิดตัว หรือการพาไปแนะนำ ไปแนะนำบุคคลอื่นนะคะเปิดตัวเลยค่ะนะคะ ถ้า ในอดีตไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ไหนอะไรก็แล้วแต่ มีปัญหาขัดแย้งหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะชัดเจน ถ้าหมอเปิดเพลงแล้วเสียใจด้วยนะจ๊ะ จะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้จ้ะที่รัก <laughs> นะคะ อ่ะความสัมพันธ์จะไปต่อแบบไหนนะคะดูต่อ มีการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดี มีความสัมพันธ์แบบว่า มันเหมือนเขากำลังอยากจะพูดบอกว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณอยากจะได้หรืออยากจะให้เขาทำสิ่งใดอะไรบางครั้งเขาอ่ะไม่ค่อยรู้คุณต้องพูดหรือต้องบอก จะบอกว่าโง่ไหม <laughs> มันไม่ใช่มันเหมือนเขาอาจจะมองไม่ออกหรือไม่รู้บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้หรือต้องการอะไรแบบนี้นะคะก็ขอให้บอก เช่นบางครั้งแบบอาจจะแบบอยากได้ดอกไม้หรือไม่อยากได้แบบอยากให้เป็นแบบไหนหรืออะไรก็พยายามจะปรับปรุงตัวให้มันเป็นไปตามที่ใจคุณต้องการ ยอมโดนควบคุมด้วยเหรอ ยอมโดนควบคุม control นะคะเขาบอกว่าครั้งนี้ที่กลับมานะคะ จะจับมือกันไป นะปรับปรุงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะปรับปรุงเรื่อง ทำการบ้านด้วยเหรอ <laughs> ปรับปรุงเรื่องทำการบ้านให้ดีขึ้นด้วยเหรอ เขาบอกว่าถ้าเกิดในอดีตนะเขาอาจจะขาดตกบกพร่องเรื่องนะการติดต่อสื่อสารหรือไม่ค่อยเอาใจใส่หรือถ้าใครมีความสัมพันธ์ก็แบบว่าอาจจะแบบขาดการทำการบ้านไปทำการบ้านเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้แบบว่าเตรียม energy มาแบบเป็นระดับคิงนะคะแบบว่ามาค่ะออปชั่นมาเต็มแล้วจ้าเราจะจับมือไปด้วยกันนะคะไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นอะไร คุณต้องการอะไรเขาต้องการอะไรเขาก็จะพูดตรงๆนะคะในเรื่องทุกเรื่อง เรื่องทุกเรื่องนะคะ เรื่องความรักในหัวใจทั้งสองคนก็เขาก็จะพูดก็จะบอก จะไม่ปิดบังอำพรางไม่ปิดบังซ่อนเร้นเพื่อทำไมคะเขารู้สึกเหมือนว่าเพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยได้จับมือกันไปได้ตลอด อันนี้คือดีนะหมอบอกเลย ดีจริงๆอย่างไรต่อไป การได้รับโอกาสจากคุณครั้งนี้เป็นสิ่งที่ เขารอคอยนะคะเขารอคอย แปดไม้รอคอยที่จะติดต่อสื่อสารรอคอยที่จะพูดคุยรอคอยที่จะเริ่มต้น การได้รับโอกาสครั้งนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดให้มั่นคงจะประคับประคอง ประหนึ่งว่าได้รับเหรียญทองมาจากจักรวาลเลยได้พบความรักที่แท้จริงได้พบความรักเป็นคู่แท้ อาจจะแบบว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ก็ได้นะ เขาบอกว่าตอนนี้มีพลังงาน energy ของ เขาเรียกว่า จะไม่เป็นเด็ก จะไม่เป็นเด็ก จะไม่เอาแต่ใจตัวเอง เขาอาจจะไม่ได้มีพลังงานอายุน้อยก็ได้นะคะ หมายถึงว่าตัวเขาอะไม่มีวุฒิภาวะ เขาพยายามจะเป็นผู้ใหญ่ พยายามจะเรียนรู้ ในเวลาที่ผ่านไป หรือพยายามจะเรียนรู้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นแบบผู้ใหญ่ให้ดียิ่งขึ้น จะไม่ทำตัวแบบเด็กอะ เหมือนในอดีตที่แบบ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีอะนะคะ เอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าในอดีตสิ่งนั้นที่เขาทำไม่ดีต่อใจนะคะ เดวิลก็อาจจะแบบทำไมคะ มันมีสิ่งล่อตาล่อใจอะไรเยอะนะคะ กิเลสตัณหาความอยากของเขาเองส่วนตัว โดยที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของคุณ เขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ ทำพแลนปรับสมดุลหรือทำตัวใหม่เพื่อความรักที่ดีขึ้น โอ้ เธอช่างดีเหลือเกิน เราจะประคับประคองความสัมพันธ์ เราจะดูแลสร้างครอบครัวให้มั่นคงนะคะ Ten of Pentacles มีความรัก มีลูก มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ จะทำทุกอย่าง Emperor จะเป็นพ่อที่ดี จะเป็นสามีที่ดีของลูกๆด้วย จะไม่วางอำนาจนะจ๊ะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ จะไม่แบบควบคุม control แสดงว่าทำไมคะ ในอดีตถ้าคุณเคยโดนคนคนนี้ควบคุม control เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะพยายามเหมือนแบบ โอเค มันเหมือนแบบ โอเค ถ้าคุณต้องการอะไร เขาต้องการอะไร เขาจะไม่ควบคุม control คุณ ไม่เอาแต่ใจ แสดงว่าเขามีความเอาแต่ใจใช่ไหมล่ะคะ ตอนเด็ก ไม่ใช่ตอนเด็กสิ ตอนในอดีต เพราะว่ามันเหมือน บางคนถ้าเขาทำไมคะ ทำงานระดับ หรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีความเคยชินนะคะ เพราะว่าบางคนบางครั้งทำไมคะ เหมือนเรานี่แหละ บางทีเราเป็นครูไงคะ เราลืมไปว่าแฟนเราไม่ได้เป็นนักเรียน แฟนเราเป็นภรรยา เราลืมหน้าที่ของเราว่า ตอนนี้เราหน้าที่อะไรแบบนี้นะคะ เขาพยายามปรับเปลี่ยนว่า ตอนนี้ไม่ได้มียศ ไม่ได้มีตำแหน่งแล้ว ไม่ได้เป็นนายพลนายพันหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เป็นคุณหมอ หรือไม่ได้เป็นนาย ทหาร เพื่อจะต้องออกคำสั่งกับผู้ใต้บังคับบัญชา ลืมตัวไปว่าอันนี้ภรรยา แฟนที่น่ารักของเขา เขาลืมตัวไป เขาก็เลยแบบทำไมคะ ควบคุม control ใช้น้ำเสียงที่ไม่ดี ก็จะพยายามจะไม่เป็น ปรับตัว ปรับปรุงตัว น่ารักนะเนี่ย ปรับปรุงตัว ความสัมพันธ์จะไปต่อแบบไหน เรื่องที่เศร้าเสียใจหรือเครียดวิตกกังวลในส่วนของคุณที่ต้องรอคอย น่าจะเรื่องงานเรื่องเงิน บ้าทำงานไม่สนใจไม่ดูแล ไม่เอาใจใส่ ไม่มาหาไม่ take care ก็เลยได้ห่างกันไป ประสบการณ์ในอดีตเขาจะเอามาเป็นบทเรียน จะไม่ทำให้คุณเครียด ซึ่งบางครั้งอาจจะบ้างานทำงานเยอะเกินไป ไม่สนใจ ไม่ติดต่อ ไม่โทรหา หายเงียบ นะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยก็ได้นะคะ จะไม่ต้องให้คุณรอนานอะไรประมาณนี้ เขาคิดจะทำอะไรอีก เขาบอกบางสิ่งบางอย่างที่เศร้าเสียใจ พยายามจะทำให้คุณพอใจมากที่สุดแหละ <laughs> เอาใจสุดฤทธิ์เลยจ้า อาจารย์แม่จ้า เอาใจสุดฤทธิ์นะจ้า Ace of Cups จะติดต่อโทรหา จะไม่ห่างหาย จะไม่ห่างหายตายจาก โอ้ยไม่ใช่ค่ะ จะไม่แบบว่าแอบไปโซเชียลคนอื่น จะไม่แอบไปคุยกับคนอื่น จะมีหัวใจรักนะคะ ได้โทรหา ถึงแม้จะอยู่ไกลก็จะไม่ทำให้หงอยเหงา จะไม่ทำให้ไม่พอใจ ก็จะติดต่อทางโซเชียลออนไลน์ว่าคิดถึง จะมาหาหรือไม่มาหรืออะไรแบบนี้ก็จะติดต่อโทรหา แล้วก็จะยกย่องเชิดชูนะคะ เริ่มต้นใหม่ Empress จะดูแลอย่างดี จะให้เกียรติ <laughs> นะคะ โอเคนะ อันนี้คือเหมือนผู้ชายกำลังจะพูดกับผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณผู้ชายที่มาชมคลิปนี้ก็ มันเหมือน Energy Emperor กำลังอยากจะบอกกับ Empress ของเขานะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปว่า เอ้ยหมอทำไมพูดแต่ผู้หญิงวะ สลับกันเอาแล้วกันนะคะ คุณผู้ชายที่มาชมคลิปนี้นะ เขาบอกว่า เขาจะยกย่องนะ เห็นไหมคะ เพราะว่าอะไร เขาประกาศแล้วนี่ เขาประกาศอาจจะจัดงานแต่งงานก็ได้นะคะ อาจจะพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออยู่ในกระบวนการที่ทำไมคะ พาไปเปิดตัว ไปโชว์เพื่อนๆ ไปบอกคนอื่น ไปแนะนำในวงสังคม หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอยากไปทำบุญ เขาก็จะพาไป เขาก็จะไปด้วย จะไม่แบบไปกินเหล้ากับเพื่อน คุยขออภัย โอเค เราจะไม่พูดนอกเรื่อง ยกตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจะสร้างความมั่นคง จะไม่ให้คุณเหงา เห็นไหมคะ มันเป็น energy ของความเหงา The Moon มีความรู้สึกอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะนะคะ สมมุติว่าเขารู้สึก 100 แล้วเขาพูดแค่ 10 หรือทำแค่ 10 อย่างเงี้ย เหมือนไม่เอาใจใส่ เหมือนไม่ได้รักอย่างเงี้ย The Moon เนี่ยนะคะ เขาจะพูดความรู้สึก ที่ปิดบังซ่อนเร้นอย่างเงี้ย ให้คุณน่ะได้รับรู้ความรู้สึกที่จริงๆ เขาบอกว่าจริงๆ เขาอยู่กับคุณเนี่ยนะคะ เขาก็รู้สึกสบายใจ มีความสุข มีความมั่นคง เขาก็มองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่เห็นค่า เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะทำไมคะ อยู่ไกลอะไรแบบนี้ The Star กับ Queen of Pentacles เนี่ยคือสบายใจ แล้วก็คุณก็เขาก็จะทำให้คุณมั่นใจ เหมือนแบบว่าให้สมกับคุณค่าของคุณอะไรแบบนี้ ให้สมเกียรตินั่นแหละ น่าจะประมาณให้สมเกียรติ นะคะ เขาบอกว่า energy อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อันนี้คือน่าจะพูดประมาณเหมือนว่าจะไม่เจ้าชู้แหละ จะไม่ขายฝันแล้ว ไม่อยากให้คุณเดินจากไป สร้างความมั่นคงนะ มีสร้างความมั่นคงให้เป็นครอบครัวนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ ให้ความรักนี่มั่นคงอยู่ มีการดูแลเอาใจใส่จะ เหมือนอาจจะพูดแบบความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณรู้ความรู้สึกไม่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบออกจากบ้านไปก็บอกมีแฟนแล้วไม่อยากคุยกับใครแล้ว เพราะว่าทำไมคะที่ผ่านมาน่าจะเจ็บปวดนะดูความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรถ้าไม่มีคุณอยู่ เศร้าเสียใจรู้สึกไม่ได้รับการเติมเต็มสี่ดาบ เหงา นะคะ คิดถึง High Priestess นะคะอยากให้คุณให้อภัยถ้าเกิดไม่มีคุณหรือถ้าเกิดว่าไม่มีคุณนะคะเขาบอกว่าเขาจะทำทุกอย่าง King of Wands เขาต้อง action อันนี้คือเราดูในหัวข้อหมายถึงเขา action มาแล้วและเขาจะเป็นยังไงต่อไปคลิปนี้โชคดีสำหรับคนที่ได้คนเก่าติดต่อมาแล้วนะคะหรือว่าคนที่หายไปติดต่อมาโอเคไหม เนี่ยคลิปนี้คือทำในอนาคตนะไม่ได้ทำในอดีตนะจ๊ะอันนี้คือเราจะดูเฉยๆว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคุณเขาเป็นอย่างไรโอเคไหม คือย้อนกลับว่าถ้าไม่มีคุณอ่ะเขาเป็นแบบไหน เพราะว่าอันเนี้ย King of Wands คือเขาต้อง action น่ะเขาต้อง action แบบ เต็ม steam เพื่อทำไมคะเพื่อที่จะ ให้มีคุณน่ะเพราะว่าอันนี้คือเขากลับมาเราดูพลังงานในอนาคตนะคะในอนาคตต่อไปว่าบางสิ่งบางอย่าง อันนี้คือให้อภัยถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมา ถ้าเขาติดต่อมาหาคุณแล้วหรือกลับมาคืนดีแล้วหรือกลับมาพูดคุยแล้วนะคะในอนาคตเขาอยากจะเป็นแบบนี้คือไพ่ที่เล่านี้หมายถึงในอนาคตเขาคิดว่าเขาจะทำแบบนี้ถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่ได้ติดต่อมานะคะเขากำลังคิดอยู่ว่ากำลังจะติดต่อมา แต่คุณนะกำลังจะให้อภัยหรือเปล่าแต่ energy พลังงานคนของคุณแต่ละคนนะอันนั้นนะหมอไม่ได้ทราบนะคะเข้าใจไหมแต่อันนี้หมายถึงว่า ช่วงนี้ใครก็แล้วแต่ที่ติดต่อคุณมา energy นี้คือมันจะไปในอนาคตถูกไหมคะ มาดูต่อนะคะ ไพ่ Strength เอาละเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละ Strength เนี่ยนะคะ เพื่อจะเดินไปข้างหน้าเพื่อให้คุณรู้สึกทำไมคะ แบบสบายอกสบายใจอะเพื่อให้มั่นใจอะว่า คบเขาให้โอกาสเขาหรือรอคอยเขาหรือรอคอยเขานะคะลอยคอกันมาเลยทีเดียวหรือรอคอยเขาเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ผิดหวัง นะคะเขาจะไม่ทำให้ผิดหวังการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ การให้และได้รับต้องเท่าเทียมกันนะคะการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันคือคุณดีกับเขาเขาก็จะดีกับคุณ มีการจดทะเบียนหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นแบบทำอะไรแบบถูกต้องยุติธรรม ในความรักความสัมพันธ์ก็น่าจะแบบแต่งงานนั่นแหละเพราะว่ามันมีไพ่พระมาไพ่พระมันจะเป็นอะไรที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ ทำสิ่งที่ถูกต้องเข้าตามตอกออกตามประตูอะไรแบบนี้นะคะ Justice ก็คือการให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน การดูแลเอาใจใส่ นะคะ ไม่ต้องเหมือนแบบ ไม่ต้องมาเรียกไม่ต้องเหมือนแบบเขาแบบ คือเขาเข้าใจคำว่าภรรยาสามีอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เขาเข้าใจว่าโอเคนะ สามีหรือภรรยาเนี่ย โทรหาหรือจะมาหรือไม่มาจะไปหรือไม่ไปคือต้องบอก เพราะว่าเรามีสองคนแล้วเราไม่ได้อยู่คนเดียวที่ เขาคงไม่ว่าหรอกก็คิดเองเออเองไงเมื่อก่อนนะคะ จะดูแลเอาใจใส่ พยายามจะแบบว่าให้มันเหมือนพอดีไม่น้อยเกินไม่มากเกิน ตอนกลับมาง้อนี่ก็มามากเกินเนาะ101เลยเนาะเวลาตอนคุยเมื่อก่อนนี่ก็คงแบบแค่10ตอนนี้อยู่แบบ Knight of Cups คือแบบให้ปานกลางแบบพอดีให้มันเป็นแบบพอดีในที่แบบคนอื่นเขาเป็นกันประมาณไหนก็จะเป็นแบบนั้นจะไม่เอาแต่ใจตัวเอง กลัวคุณรู้สึกเหมือนว่าไม่จริงจังไม่รักเดี๋ยวจะมีดอกไม้ให้เดี๋ยวจะดูซิ Emperor เดี๋ยวจะดูซิว่าพระจะซื้อดอกไม้มาให้สาวได้ไหมเนี่ย <laughs> Hierophant เนี่ย <laughs> อาจจะไม่เคยซื้อให้ใครเลยในชีวิตนี้เอาวะกูจะทำสักครั้งหนึ่ง <laughs> เขาบอกว่าทำไมคะเขาจะจริงจัง สามเหรียญน่ะความสัมพันธ์จะได้พัฒนาแบบมั่นคงความรักก็จะได้เป็นแบบมั่นคงต่อไปในอนาคต นะคะอาจจะมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้ความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาแบบดีแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคุยกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้ที่จริงจังได้ เขาอยากบอกอะไรอีก เขาบอกว่าจะพยายามติดต่อสื่อสารตลอดจะไม่มาแบบว่าไปไปมามาให้หาย และที่สำคัญนะคะจะไม่แบบ ไม่หึงหวงน่าจะไม่ขี้เหนียวไหม <laughs> ไม่ทำให้คุณอึดอัดในเรื่องการรอโทรศัพท์หรือการติดต่อสื่อสารนะคะจะทำให้คุณสบายใจ จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะไม่เลิกจะไม่ทำอะไรให้คุณรู้สึกเหมือนว่า Tower เถอะมึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> Tower เถอะมึงนะหรือ Chariot เราจะไปข้างหน้าด้วยกันเราจะไม่เลิกกัน คือหมายถึงอันนี้คือเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเขาขี้เหนียวนะคะหมายถึงว่าเขาจะทำให้มั่นคงจะทำให้คุณอะไม่ได้เลิกจากเขาแน่นอนจะพุ่ง จะเนี่ยอะจะขับรถม้าไปข้างหน้าด้วยกันในอนาคตโอเคไหมคือจะไม่ทำยังไงคือไม่ จะทำทุกวิถีทางไม่ให้เลิกอะเพราะ Magician เป็นแบบ มีเวทมนต์อะเข้าใจป่ะมีเวทมนต์อะอันเนี้ยเห็นไหมคะความมั่นคงสี่เหรียญที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอะไว้นี้เป็นสิ่งที่หวงแหนไม่ทำให้มันแบบพังทลายหรอกเชื่อใจเถอะ Magician มาแล้วเห็นไหมคะเขาสามารถ control ได้ เพื่อความสัมพันธ์ไปข้างหน้าเขาเรียนรู้เห็นไหมคะเขาเรียนรู้แล้วเขาฉลาดเขาเข้าใจแล้วว่าใครที่มีคุณค่าต่อเขามากที่สุดอ่ะในโลกใบนี้เอาไปใน world เนี่ย <laughs> เฮ้ยหมอมึงแปลไพ่ยังไงของมึงเนี่ยเอาก็จริงก็ The World ไง The World มัน complete เข้าใจ complete ไหมไปข้างหน้าอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข คือ อะไรที่ไม่ดีต่อใจคุณนะเขาก็จะพยายามไม่ทำเขารู้ตัวนะเนี่ยถือว่าดีนะ ถ้าใครที่กลับมาแล้วเป็นแบบหมอพูดไปเนี่ยก็ถือว่าคนนี้น่ารักมาก ปรับปรุงตัวเองเพื่อแบบ ความรักมันก็มีอิทธิพลแหละแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ ทำได้ทุกอย่างให้คนเป็นถ้าคนที่มีความรักที่เราเชื่อมั่นศรัทธาและเราจริงจังจริงใจกับคนคนหนึ่งอะ เขาบอกว่าจะเปลี่ยนคนไม่ดีเป็นคนดีได้นะแต่ไม่ใช่ว่าเราไปบังคับเขานะเขาต้องเปลี่ยนด้วยตัวของเขาเองจริงมันเปลี่ยนได้จริงค่ะ ใช่เพราะว่าอะไรบางคนเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอ้วนเกินไปเรากำลังจะมีแฟนก็ลดน้ำหนักก็ดูแลรูปร่างดูแลสุขภาพแล้วก็เปลี่ยนอาหารการกินเห็นไหมคะแล้วก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนนิสัยเราอะไรแบบนี้เราเปลี่ยนได้หมดบางทีเราเป็นคนพูดเสียงหนึ่งแบบนี้พูดไม่เพราะเวลาเรามีแฟนก็อะไรอะตัวเองเงี้ยเสียงสองเราก็มาได้เห็นไหมคะสังเกตไหมเนี่ยทุกคนเปลี่ยนได้หมดเลยโอ้มีความสวีทด้วยผู้ชายคนนี้ Hermit นะ อันนี้คือคิดถึงบั้นปลายชีวิตเลยนะคะ เพราะว่า Hermit เนี่ย จะแบบสันโดษอยู่กันไปยันแก่เฒ่านั่นแหละในบั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะ เลี้ยงสุนัข King of Pentacles เหรียญทองเนี่ยก็วางแผนในอนาคตบั้นปลายที่จะอยู่กันแบบ แก่เฒ่าไปนั่นแหละนะคะ อย่างไรก็จะไปด้วยกันสร้างความมั่นคงไปด้วยกันไปข้างหน้านะคะ ดีมากเลยนะเนี่ยบอกเลย ตอนนี้นะมันยังอยู่ energy รอคอย เพราะอันนี้มันเป็นอะไรคะ อิทธิพลที่แฝงเร้นก็คือต้องรอคอยเพราะอะไร ตอนนี้มันเป็นอนาคตอยู่ ถูกไหมคะ ตอนนี้คือข้อหนึ่ง คุณต้องตอบคำถามตัวเองก่อนว่าเขาทักคุณมายัง เขาง้อคุณมายังตอนนี้ มันถึงจะมาช้อยนี้ โอเคปะที่รัก โอเคไหม ตามนี้เลย ขอปิดเพลงก่อน ขออ่านคอมเมนต์ก่อน ดูซิ พวกคุณ คุยกับหมอว่ายังไงบ้าง ขอปิดเพลงก่อนนะ โอเคนะ เอาราคานะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาฟังที่หลังนะคะ ก็ฟังตั้งแต่ต้นคลิปเลย คลิปนี้นะคะ เป็นการไลฟ์สด อาจจะมีการพูดหรือทักทาย หรืออ่านข้อความคนที่เข้ามานะคะ ก็ให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นการ stream live แบบสด หมออาจจะพูดนอกเรื่องบ้าง ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เข้ามาให้หมอแจนนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่หมอกำลังจะทำ สิ่งที่ตัดจบไป สิ่งที่พวกคุณจบไป และสิ่งใหม่ที่ดีที่กำลังรออยู่ข้างหน้านะคะ หมอกำลังจะทำ เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไลฟ์สดก็ได้ ถ้าใครอยากจะอยู่รอฟังก็นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ